15 นาทีนะครับท่านจะมีเวลาพบปะ
ถ้าบ้านหนองบัวลำภูเฮา มีโอกาสและเมืองเลยและก็ภาคอีสานเนาะ20 จังหวัดที่ซอยดูแลอยู่นี่ก็ผมนายวิโรจน์ ผลวิเศษที่ดูแล ของคณะกรรมการเป็นคณะกรรมการแล้วก็เป็นอนุกรรมการนำที่ ซอยติดตามหนี้ของพ่อแม่พี่น้องเฮา เพื่อว่าผลักดันหนี้เครื่องหนึ่งให้พี่น้องเฮาได้ สมมุ่งมาปรารถนาโอกาสดีโอกาสใกล้ให้พี่น้องเฮาได้มาใกล้ชิด
ขอแนะนำตัว คือผม นายบุญหลายศรีละพลหรือว่าตาน้อยครับพ่ออีแม่ก็สิรู้จักดีเนาะ มีฉะนั้น มื้อนี้ครับมีฉะนั้นมีความจังใดมื้อนี้ท่านพ่อผู้แทนเพิ่นที่ให้ความกระจ่างจากให้พี่น้องได้รับฟังจนว่าเป็นรายละเอียดเลยครับเฉพาะผม
ประกอบรักลำเพียงนะครับเด้อจากอำเภอนากลางครับบ้านกุดินจี ตำบลกุดินจีซึ่งก็ รับผิดชอบในอำเภอ
อนุกรรมการเฮาออกเป็น ผู้รับผิดชอบของแต่ละอำเภอนะครับ ยินดี หลายๆที่ว่าเห็นพี่น้องเข้ามาโอ้ คิดว่ารอบนี้น่าจะอุดหนาฟ้าคั่งแบบคักกว่าเก่าเพราะว่า บรรลุแล้วถือว่าผู้มีผู้ใดสิมาซอยเฮาได้ขนาดนี้ มีแต่ว่าเป็นไปได้อยู่บ่เป็นไปได้อยู่บ่ ต้อง คิดว่าผู้เพิ่นผ้าผลักดัน นะครับจากผู้แทน
อุดรและก็จังหวัดเลยนะฮะที่มาในมื้อนี้ นะ ผู้แทนเทิดรัฐนาหัวนิลได้ออกกลุ่มต่างๆแล้วก็ทั้ง ข่าวสารต่างๆให้พี่น้องมาประชุมในมื้อนี้ นะทำงานคนเดียวก็ได้นะต่อสู้มานี่ ความสำเร็จอำนาจ เลือกหรือว่าสรรหาอนุกรรมการจังหวัดให้มาเป็นผู้ซอยของผู้แทนตามกฎหมายบางส่วน ก็มาพระท่านเบิดนะครับจังหวัดละ ช่วยกันรับผิดชอบงานนะครับ การ25 ปีมาแล้วเนี่ยตั้งแต่พ.ศ. 2000 คือชำระหนี้แทนเกษตรกร นะครับ โดยเอางบประมาณจากรัฐบาลนะครับ ตามมาตรา6วงเล็บ2ว่ารัฐบาลจะต้องอุดหนุนงบประมาณมาให้กองทุนผู้เพื่อมาชำระหนี้แทนเกษตรกร ที่มีสิทธิ์ ได้รับการชำระหนี้แล้วหรือผู้ที่มีสิทธิ์ ที่จะได้รับการชำระหนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู มีสองอย่างเท่านี้ ภารกิจใหญ่หลักๆของกองทุนผู้เฮา เสริมและสนับสนุนการรวมกลุ่มองค์กรเกษตรกร ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและแก้ปัญหาของเกษตรกร ผมพบว่าขณะนี้องค์กรเกษตรผู้บ่รู้จักสิทธิและประโยชน์ ที่จะได้รับจากกองทุนฟื้นฟูอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับองค์กร ถ้าไม่มีองค์กรจะไม่มีกองทุน นะฮะพี่น้องจะ กฎหมายบอกไว้ว่า ให้พี่น้องร่วมตัวกันไม่น้อยกว่า50คน มาจดทะเบียนองค์กร รวมกลุ่มคนมาจดทะเบียนองค์กรเป็นองค์กรตามกฎหมายซะก่อน แล้วก็ให้พี่น้องมาสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็เอาหนี้มาขึ้นนะครับ ผู้ใดเป็นหนี้อยู่ธนาคารใดก็แล้วแต่ในประเทศไทยนี่ นะเอามาขึ้นทะเบียนดี นะฮะ หลังจากนั้นก็ให้พี่น้องในกลุ่มนั้นเขียนแผนฟื้นฟูอาชีพมาของงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูมา นี่คือคร่าวๆหลักใหญ่ใจความมัน นะครับ ยังอ่อนแอมาก ยกตัวอย่างของหนองบัวลำภูมี334องค์กร ที่มีองค์กรขับเคลื่อนงานอยู่จริงๆแล้วประมาณอยู่30องค์กร แล้วพี่น้องส่วนอื่นๆล่ะ นะไม่ได้รับสิทธิและประโยชน์นี่คือความไม่เข้มแข็งขององค์กร ฟื้นฟูพัฒนาอาชีพ นะเกษตรกรรมของเกษตรกรเห็นไหมครับ เมื่อใส่นี้แล้วก็ต้องส่งเสริมและสนับสนุนการฟื้นฟูอาชีพเพื่อให้พี่น้องมีอาชีพมีรายได้ นะฮะหัวใหญ่มันอยู่นี่นะฮะแล้วก็พัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเนื่องกับเกษตรกรรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่องค์กรเกษตรกร การพึ่งพาตนเองและก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันระหว่างเกษตรกรเห็นไหมครับสู่การพัฒนาประเทศแบ่งเบาภาระของประเทศชาติได้การชำระหนี้แทนเป็นภารกิจหลักข้อแรกอยู่แล้วนะครับหัวหลักใหญ่ใจความมันอยู่นี่แต่ที่ผ่านมาผมไปว่าอยู่ในเว ก็เนื่องจากว่า เมื่อมีการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรเปอร์เซ็นต์มันหน่อย เปอร์เซ็นต์พี่น้องที่ออกมาใช้สิทธิ์น้อยมาก นะ 60,000 คน นะ ผลจากพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ประมาณจาก 12% ประมาณเนี้ยเห็นไหมครับจาก 50,000 คน นะ มันก็เลยเป็นภาพลักษณ์ของรัฐบาลเฮ้ยกองทุนฟื้นฟูเนี่ย มันเป็นยังไงคนคือบ่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้งบประมาณ124 ล้านในการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร20 คนทั่วประเทศเนี่ย เสียงบประมาณไปเนี่ยมันบ่คุ้ม แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่ผมรับผิดชอบคือจังหวัดเลย นะผมต้องวิ่ง2 จังหวัดเนี่ยตลอดเวลานะครับ สร้างองค์กรให้เข้มแข็งนะครับผมจะเรียกทุกองค์กรมาประชุมมาให้ความรู้ นะครับเอามาบูรณาการใหม่ แทบจะไม่ได้อยู่บ้านนะครับต้องเดินสายรับผิดชอบ20 จังหวัดแล้วก็ไปประชุมส่วนกลางประชุมอยู่ทำเนียบประชุมกับ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการคลังซึ่งเป็นประธานกองทุนอยู่ นะตลอดเวลาแล้วก็ประชุมอยู่สำนักงานใหญ่ ข้อยสิเอาเงินใส่ ที่มาของเงินมาจากไส เจ้าหนี้ว่า นะ ก็เลย มาประชุมกันใหม่ นะ
สองว่าซั่นเขาเจ้ามาซองเมืองเฮือน มันมีอีหลีที่ลูกสองว่าซั่นไปฮอดปั๊บซองโอ้ยหมอนมันมีคนผู้เดียวลูกชายผู้เดียว อันลูกสองพระเจ้าแปลครับลูกไปว่าหยังก็เลยว่าจังซี่ อ๋อ
ผมนายเทิดรัตน์ นาหัวนิล ผู้แทนเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีความตั้งใจ อยากจะสื่อสารไปถึงพี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปให้ รับรู้รับทราบ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกำเนิดขึ้นตามกฎหมายเมื่อปีพ.ศ. 2542 ครับ ภารกิจหลักก็คือ ชำระหนี้แทนเกษตรกร และทำการฟื้นฟู พี่น้องเกษตรกร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดย ใช้งบประมาณจากมาตรา 6 วงเล็บ 2 จากรัฐบาล มาดำเนินการในส่วนนี้ วัตถุประสงค์ของ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ก็คือส่งเสริมและสนับสนุนการรวมกลุ่มของเกษตรกรในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการแก้ไขปัญหาของเกษตรกร ข้อ 2 ส่งเสริมและสนับสนุนการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกร ข้อ 3 พัฒนาความรู้ในด้านเกษตรกรรม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็ง ให้แก่องค์กรเกษตรกร ข้อ 4 พัฒนาศักยภาพในการพึ่งพาตนเอง และเกื้อกูลซึ่งกันและกันระหว่างเกษตรกร นะครับ จะสังเกตว่า วัตถุประสงค์ของกองทุนฟื้นฟูจะเน้นไปที่เกษตรกรล้วนๆและ องค์กรเกษตรกรเป็นหลัก กฎหมายให้พี่น้องเกษตรกร รวมตัวกันไม่น้อยกว่า 50 คนมาจดทะเบียนองค์กร และนำพี่น้องเกษตรกรเข้ามาเป็นสมาชิก นำ มูลหนี้ที่พี่น้องมามีอยู่มาขึ้นทะเบียนหนี้ แล้ว เขียนแผนโครงการของมานฟื้นฟูอาชีพ มานะครับ พี่น้องก็จะได้เข้าสู่ระบบ นี่คือวัตถุประสงค์หลักของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไป ยังไม่รับรู้รับทราบข่าวสารของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนากรเป็นส่วนมาก ทำให้พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เสียสิทธิ์หรือเสียโอกาส ในการที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูเพื่อรับสิทธิและประโยชน์เพื่อรักษาที่ดินทำกินของพี่น้องไว้ เนื่องจากว่าพี่น้องกลุ่มที่มาสมัครเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูนี้เป็นผู้ที่ ไม่มี กำลังนะฮะไม่มีกำลังทรัพย์ หลังจากเป็นหนี้แล้วเนี่ยไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ จึงนำ เข้าไปสู่การฟ้อง ร้องคดีดำเนินคดี ยึดที่นาที่ดินของพี่น้องเกษตรกรไปขายทอดตลาด คนกลุ่มนี้มีจำนวนมากนะครับมีจำนวนมาก ที่ยังไม่รู้จักกองทุนฟื้นฟูและเข้ามาสู่กระบวนการนี้ ดังนั้นจึงขอฝาก ท่านประชาชนทั้งหลายเกษตรกรทั่วไปนะครับให้รับรู้รับทราบและเดินเข้ามาหากองทุนฟื้นฟูและพัฒนากรซึ่งมีสำนักงานสาขาอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน แม่ทองศรีศรีหลักหรือหมอลำทองศรีศรีหลัก ของจังหวัดหนองบัวลำภู นะคะ มื้อนี้ถือโอกาส ได้มา ส่งข่าวดีกับพี่น้อง ซึ่งผู้ที่ยัง สงสัย หรือ แคลงใจกับกองทุนฟื้นฟู กองทุนฟื้นฟูเกิดมาแต่โดนแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ แม่ทองศรีสมัครเป็นสมาชิกที่แรกพ.ศ. 2537 แต่ตอนนั้นยังเป็น สมัชชาคนจนนะคะหลังจากนั้นก็เป็นสมาชิกเพิ่นมาเรื่อยๆโดนจนเบิดความอดทน <laughs> คิดว่ากองทุนฟื้นฟูนี่สิซอยเหลือเฮาบ่ได้แล้วนะ ในความคิดเพราะว่ามันนานเหลือเกินซึ่งเพิ่นต่อสู้มาจน ถึงพ.ศ. 2542 ในขณะนั้นซึ่งมี กลุ่มหนึ่งที่เพิ่นขี่ รถอีแต๊กเข้าไปในกรุงเทพแต่ว่าแม่ทองศรีบ่ได้เข้าไปยังมีภารกิจ จน คิดว่าเจ้าของเข้ามาอยู่ในนี่น่ะบ่มีความหมายแล้วล่ะคิดว่ามันบ่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เฮาจะต้องเข้าไปต่อสู้ ในขบวนการกองทุนหลายคนบอกว่าเจ้าของเป็นหนี้เป็นหยังคือบ่ใช้เอาเอง ก็มีความรู้สึกว่ามันจะหวั่นไหวในคำนี้ เอ๊ะเฮาเป็นคนยืมแล้วเฮาสิผู้ใดมาใช้หนี้ซอยเฮาอันนี้คือความคิดของเขาเจ้าเจ้าของก็เลยพ่อยคิดว่ามันน่าจะเป็นคือหมู่เว้าเพราะว่าเฮาเป็นคนยืมเพิ่นมา แล้วเฮาเป็นหยังเฮาสิให้ผู้อื่นมาใช้หนี้ ซึ่งมันบ่ถูกต้องก็ถอยนะคะ คือถอย เจ้าของถอยออกมาแล้ว แต่มาอยู่มื้อดีคืนดี พ.ศ. 2564 พอดีบังเอิญว่าในช่วง พ.ศ. 2560 นั้นพากันเฮ็ด พ.ร.บ. เรื่องกัญชา เพื่อสิได้ปลูกกัญชาขาย เพราะหนี้มันหลายนะคะ แม่ทองศรีกะได้ไปนำหมู่ ในที่สุดเฮากะบ่สำเร็จในช่วงนั้น ท่านผู้แทนหรือท่านเทิดรัตน์ นาหัวนิล เพิ่นก็เลยได้คุยกันในช่วงที่ยังทำ พ.ร.บ. อยู่นั่น ว่าเพิ่นได้เห็นกฎหมายเกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟู เพิ่นก็เลยชวนเข้ามา แต่ว่าแม่ทองศรียังมีภาระกิจในส่วนหนึ่งก็เข้าไปอยู่ประมาณปีกว่าก็ขอลาออกมา มาพักในคิด ยังคิดคำเดิมอยู่ว่าเฮาเป็นหนี้ ไผสิซอยเฮา ยังคิด ยังติดใจ แต่พอมาหลังๆนี่ หมู่พวกอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็ชวนเข้ามาว่า เข้ามาอีกรอบหนึ่งกันนะ ไทเฮาเริ่มแรกว่าไทเฮาก็คิดว่ากองทุนเนี่ย น่าจะซอยไทบ้านได้ น่าสิซอยเกษตรกรได้ อันนี้ก็เลยย้อนเข้ามา พอมาก็เห็นท่านประธานหรือท่านผู้แทนเพิ่นน่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นต่อสู้มาถึงระยะสุดท้าย คือมันเป็นเรื่องจริงในการที่มันมีเงินเฮาอยู่ในหั้นมาโดนแล้ว ซึ่งมันเป็นเงินภาษีก้อนหนึ่งที่กฎหมายเอาคืนซอยเหลือเกษตรกร แต่ว่าเฮาหาช่องทางนี้บ่เจอ ประมาณนี้ค่ะ พอเพิ่นทำสำเร็จ แม่ทองศรีก็เลยได้วกวนเข้ามาอีก นี่คือเป็นเรื่องจริงแล้วค่ะ ตอนเนี้ยแม่ทองศรียังมีโอกาสวกกลับขึ้นมาเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่เฮาสำเร็จในการเดินทางมาระยะยาวนาน ซึ่งพี่น้องหลายคนในกลุ่มเดียว เพิ่นก็ตายหนีจากไปก็มีนะคะ ในกลุ่มเดียวกันที่เฮาเข้ามา แต่ ณ ปัจจุบันนี่มันเป็นเรื่องจริงที่แม่ทองศรีได้รับในสิ่งที่เฮาอดทนมายาวนานนั่นก็คือ เพิ่นเฮ็ดอีหลี ได้อีหลีนะคะ ในเที่ยวนี้มีรายชื่อออกมานำหมู่ละค่ะ เฮาเป็นหนี้ ธ.ก.ส. มาบ่น้อยปีนะคะ แรกๆ แม่ทองศรียืมในช่วงที่ลูกยังเรียน ยืมมาแค่ 400,000 แต่ ณ ขณะเดียวกันเงิน 400,000 ออกมา ณ ปัจจุบันนะคะ เฮาใช้เท่าใดมันก็เป็นดอกแหมค่ะ มันเป็นดอกทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าคันเดือนใดเฮาใช้บ่ได้ ปีใดเฮาใช้บ่ได้ เพิ่นจะเอาดอกไปกองไว้ พอเพิ่นเอาดอกไปกองไว้ พอปรับโครงสร้างหนี้ ดอกนั่นก็จะเพิ่มพูนขึ้น เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนเงิน 400,000 กลายมาเป็นเงิน 700,000 จาก 700,000 เอาดอกมาใส่กองขึ้น ณ ปัจจุบันเกือบ 2 ล้าน อันนี้คือความทรมานของการเป็นหนี้จากเข้าร่วมกับกองทุนแล้วนะคะ ก็ถือว่ามันมีผลดีหนึ่งนะคะ ขณะที่เฮาอ่อนแอ เฮาหมดแรง เฮาบ่สามารถที่จะซ่อยเหลือตัวเองในการชำระหนี้ เพราะว่าหนี้ ธ.ก.ส. มันจะพอกพูนไปเรื่อยๆ นะคะ กะมันผลดีก็คือหนึ่ง เพิ่นดูแลให้เฮาจริงๆ เพิ่นต่อสู้มาได้จริงๆ นี่คือกองทุนนะคะ อันนี้คือผลดีหนึ่ง เฮาได้ชำระหนี้อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้ใช้หนี้ไปครึ่งหนึ่ง โดยที่เฮาได้ผ่อนคลายในการใช้หนี้ โดยที่เฮาบ่ต้องไปรับผิดชอบในหนี้หนึ่ง ครึ่งหนึ่งของที่เฮาเป็นหนี้นะคะ